โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบิ๊กแมตช์ของเกาโชซิลาอิตาลีนะครับเอซีมิลานทีมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับนาโปลีครับทั้งสองทีมมีสิบสี่คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยนะครับจากการชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครครับมิลานเนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกชนะซามโดเรีย สองหนึ่ง นะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านชนะดินาโมซาเกร็บมา สามต่อหนึ่ง ครับแน่นอนตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับซานโดรโตนาลีอิสมาเอลเบนนาแซคุมตรงกลางครับแนวรุกก็มีบราฮิมดีอาสอเลซิสซาเลอร์มาแกลครับโอลิเวียชีรูยืนเป็นหน้าเป้านะครับปัญหาก็อย่างที่ทราบกันว่าราเฟล เลอาจะติดโทษแบนในคืนวันนี้ครับแถมตัวรุกอย่างซลาตันอันเตเรบิตกับดิวอคเอริกี้ก็ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับในขณะที่นาโปลีเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะสเปเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปถล่มกลาสโกเรนเจอร์มา สามต่อศูนย์ ครับตัวเจ็บเป็นสองตัวหลักด้วยนะครับเออร์วิงโลซาโนกับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับตัวหลักๆที่เหลือคืนนี้ฟรองก์อองกิซ่าซานิลาฟโลบอตกาเป็นคู่มิดฟิลด์นะครับแนวรุกมีควิชชาควารัสเคเลียครับตัวรุกชาวจอร์เจียที่กำลังท็อปฟอร์มนะครับมีมาเตโอโปลิตาโนกองหน้าก็เป็นจานโคโมรัสปาโดลี่ครับที่มีโอกาสออกสตาร์ทในบอลคืนวันนี้นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับนาโปลีบุกชนะ หนึ่งศูนย์ มิลานก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ เอซี มิลานเป็นต่อเล็กน้อยครับคือจะว่าไปฟอร์มพีคพอๆกันนะครับยังไม่แพ้ใครในเกาโชเหมือนกันสถิติเหมือนกันเลยครับชนะสี่เสมอสองแต่ว่าถ้าเราดูให้ดีเนี่ย เอซี มิลานถือว่าขาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับการขาดลาเฟลเรอัลที่ติดโทษแบนส่งผลกับเกมรุกมากจริงๆนะครับในขณะที่นาโปลีแม้ว่าไม่มีวิกเตอร์โอซิมเฮนครับแต่ว่าตัวเข้าทำนะครับทั้งสควารัสเคเลียมาเตโอโปลิตาโนหรือแม้กระทั่งห้องเครื่องทั้งโรบอตกากับอองกิซ่าก็ยังอยู่ครับผมดูแล้วเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์ไปที่นาโปลีทีมเยือนนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่หนึ่งก็สามคะแนนเชียร์นาโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย